มามามา
เออ
กสิส่ง
เจ้าของเอาคนนี้
เพื่อนละส่งก็มานะแม่
มานะแม่ แม่เป๋ มาเอาอันนี้เพื่อเราเป็นคนไปส่งนี่มาไปส่งนะแม่ มันขึ้นมาไม่ได้แต่ตะลุมนะมันก็ไม่ต้องเหลียวหาเพื่อนนอกจากเจ้านี่นะนี่
เราเดียวพี่
เออดังได้
ไปเป๊ะเจ้าน่ะ
สองคน
สองคนมาอีนกผู้หนึ่งก็นดสี
มานี่นี่นี่
บ่บ่มันบ่แข็งแรงมันแข็งแรงมาก
เหรียญห้ามีบ่มีบ่มีบ่สอง
เออ ยังแข็งแรงไหนบ่เข้าไป
ทางลุมบ่มีบอกผู้ชาย
แม่สั้น
ได้อยู่ว่าเขามาได้อยู่
ได้แล้วละได้อยู่เพิ่นขึ้นมา
ไม่ได้เค็มขึ้นมาเจ้า
เกม
เจมนะเจมขึ้นมาเจมลูกขึ้นมาลูกขึ้นมากับพ่อใหญ่สองคน
มาเก็บมายัง
เออพ่อใหญ่ขึ้นมานำผู้นึง
เกมก็มาวัดอะไรมาลูก
เราขัดขาเราเราเจ็บแอวเราเห็นบ่มันยางเด็กกว่าขึ้นเลย
เอาฟังคนเผาเด้อนี่เด้อนี่คนละจ้างไปส่งอันนี้สองคน เจ้าก็ไม่เป๋ให้ละไม่เป๋ไปน้ำหลังไง โอ้เด็กแก่มึงมา
เอา จับขึ้นมาพี่บ่มีงูนะนี่ขึ้นมาพี่
ขึ้นมาหาเพื่อนพี่ขึ้นมาหาพี่เพื่อนเราเอาฟังนี่ มาฟังทำไมลูกแขกเจ้า
เอา เด้อ จงอันนี้ลงไป ออกไปทางกูเราไว้ทางเออทางกูเด้อ ทางกูเด้อ
อันนี้ตกเขานอน
เออ อาจจะจุ่มไปลงไปนี่บ่ต้องเว้ากับไผ่บ่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปย่างเดียวไผ่ถามกูให้ป้า เอาพอ เจ้าเอานี้ลงไปนะเงาไม้เงาโตไปไปนะเงาไม้เงาโตอ่อนเด้อ เอามันน่าจังเลี้ยวแล้วจังสุดเจ้าจะเอาไปโป้ยเด้อ
เงาไหม้ใกล้ๆนี่บ่
นี่เอาไว้สิเลยก็ได้ อันนี้กระโปรงไว้นะฮัน เอานี่อันนี้ไปรับยาวตามนะได้
กระมังกับลูกอันนี้น่ะ
เออ
เอาเอาว่า
ไปเอาไปกว้างด้วยกันนี่เอาอันนี้กันลงไปเพราะว่าจะจับได้บ่
ได้ได้
เอาไว้น้ำน้ำมูนี่เลยผมมีมือก็ได้นั่นน่ะ
ได้ได้
เอาไปกว้างมือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอาเถอะ เอามา
ว่างไว้เหงาอันก็ใหม่เขายังรับไปปล่อย
เออกระทงเราไปวิดวิดเด้อเอาเต็ง
เอาไปวิทเขตเด้อลูกเด้อเขตเด้อไว้มาทางกูละ
แบบพระเข้ามาผ่าน
เอาไปว่ามันทางกูละ
คือหมดดำอยู่บ่
ว่างไว้หันเลยตาเอ้ย เอายังเอาไปปล่อย
มึงมาคาบเต้ามันสิได้
เยอะมาคาบปลาคาบเต้าไปสิเด้อ
แน่เลย นกสูงอยู่คนห้อยไว้
อันเต้พระเขาขึ้นมาเด้อ
เต่า แต่พระเขาขึ้นมาเฮ้ย
เงินเอาคือเจ้านะห้าเศษห้าล้านเนี่ยกับเด้อเจ้าคนที่มาบอก
ของหวานแต่เอาขึ้นมาเบอร์นึงแหละค่ะเอามา
อันนี้ก็เป็นเรื่องของผมว่า
อันนี้ถ้วยขึ้นมาใบหนึ่งถ้วยบะ
เออมาซื้อของหวานนี่
ถ้วยพันหนึ่ง บวงก็ถ้วยพันหนึ่ง
หน้าดำบ่
เดนี่เดเขาไปเอาถ้วยอยู่
ดำบ่หน้าดำบ่ควันไฟ
ความงามเกี้ยงก๋วยซอยอยู่
เอาไม่กวาดกินไม่กวาดอะไรขึ้นมาเลยเด้อ
ให้มือถ่วยได้รู้
เออเอานี่เปิดเออเปิดเลย
มันก็เป็นจะกิน
เอาแต่ของหวาน
เป้าอยู่นั่นแหละเป้า
เอาไปหันบ่
เด็กน่ารัก
กาย
เด้ถ้วยของเราก็มีนะแม่
โอ้ถ้วยมันเปื้อน
ถ้วยใส่น้ำแดง
จะเอาใบนี่บ่เอา
ยังมาเบาน้ำเด้อ
เช็คมือเลยเราได้ไปหามาใหม่ครับ
ยังมันน่าจ้องมาอยู่เอาควันนะ
เอาคุณเลือเอาขวัญนะ
ถ้วยหน่อยนะมาเสิร์ฟผักข้าวสี่สี่ถ้วยนะ
ถ้วยหน่อย
เออ
ได้เลยได้เลยได้เลยพี่
เอาเอาบวงนี่
เอาผักข้าวไหมนะ อันกินเขาเยอะแล้วบ่
เอามา
เอามา ขมะมาถุงนึงเออนน
เอามา
เงินจะซื้อฮันเลยมีเป็นพันก็ซื้อโลดเอาไปผู้ควันตุผู้เจ้าผู้เขียนตุผู้เจ้าน่ะ
เงินน่ะเอา
เออ
ซื้อผักขวัญนี่บ่พอ
เออซื้อฮันละมือกระเป๋าก็ได้
โอ้ยกระเป๋า
ผู้เจ้าก
ระเป๋ามันกระเป๋าสะพายเอาเสื้อโลดค่อยมีรักเอาดอกเงินน่ะ
เสื้อมื่อท่านก็ได้มื่อกระเป๋า
เออจ้าจ้า
เผื่อกับเสื้อหัน
เออ
แล้วเราพูดเอาเสื้อมาเจ้า
ค่อยรักเอาได้เงินเสือ
เสื้อมากระเป๋าได้ท่อข้าวกับมาเตอร์
มันมีในพี่น้องเพื่อเด้อเงินเสือเอาถูกเพื่อเป็นของผู้นั้นได้
ใส่ศอกใส่สอยในข้อนะมาใส่
เฮไปเฮมากเลย ใช้อัน ใช้เกียร์ปิดมาดี ชุดทันทีประกาศหา ข้าวข้าวอันนี้
นั่งก็ไฟเลยปะ
ประกาศหา
เขาไฟแล้วได้นี่
เด็กบุญสองโตเลย เอาไปส่งคืนแล้วละให้เขามาสามหมื่นคือสิเป็นลายเกือบเกือจะต้องราคา ให้สามหมื่นเลย
เออ
ให้รางวัล
แม่นพ่อ
เก็บใช้ถอยได้
อยู่เอามาเฮอไว้นี่ค่อยกระเฮออยู่
แต่เขาละส่ง
เขาก็ผสมแล้วก็เอา
โอ้ยติ๊บเขางามเนาะ
ส่งมาละจะว่าเขาให้สามหมื่นจะว่าให้รางวัลเขาอืม
ส่งละบ่ โอ้ยมันขายมันได้หลายแสนเด้อ
โอ้ยแตบไหม
มันก็สิราคาหลายอะไรมันเป็นเพชร
นั่นนั้นละ
ไว้เดี๋ยวเนาะป้าน่ะเนาะ ไว้เดี๋ยวแท้ของป้าฮะ
จะย่าลองมัน
แต่แม่มันเยอะแล้ว ไว้เดี๋ยวได้เจ็บ
โยเท
เทลง ต้องเอาเสื้อก่อน อันนี้ก็เข้าเข้าดี
โอ้ยคันละบันนี่แล้วค่อยกะว่าสาธุมนต์ผู้กล้ามาผู้เคยมนต์หลงแต่บ่เฮา แนวนั้นแล้วมนต์เขาแต่บ่แฮน ตั้งแต่คนผู้นี้ลงเฮือนบ่เสียบาทบ่นอนแง่โอ้ย โอ้ยคนผู้นี้พัดสร้างบ่เสียที่เอาเบิ่งดู คนผู้นี้บ่ได้เสียคมผ้าอีพอเฮาหานบ่นอ
แย่งมึงเลยยัน
ห้าแล้วคนผู้นี้บ่ได้เสียคมขวานอีแม่เฮาบันนี่แบ่งบันปันกันคนละทอง
คันมีมาไปเพื่อแล้วมันร้องเขาทางเก่า
เมื่อนี้แล้วเจ้าท้องหน่อยตกไฟท้องหลายได้เนอะอันนี้โอ้ยสาธุทอนเฮ็ดไปแล้วขอให้มุมข่าวง่าย เนี่ยแล้วข้าเฮ็ดไปแล้วควายไก่ข้ามือเบิ่งดูถ้าขอลมไหวมีมากายก็ตายบ่อยมีมาสู่
น้ำน้ำ
ข้าละบันนี้แล้วเฮ็ดไปแล้วขอห้ามนักเขียงเพียงหน้าต่างสาธุห้องกับมีอ่อนสอนนอนอุ่มซุงซุ่มเฮาไว้คือกะวักษากว่าได้เท่าหักษาเจ้าให้มัน ถ้าเข้าขึ้นมาแล้วบ่
แล้วเรียบร้อยได้นี่ดิ
มาออกมาเลยแม่
หมาเอ้ยหมามึงอย่าไปเสื้อเต้าก็เล่นเด้อ อย่าเบิ่งไม่ได้
ลูกเพิ่นมีจะคนเลย
ลูกเรามีสอง
เออมาลูกมา
เอาลูกขึ้นมาจับไข่
โอ้ยเจ้าไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนจะ
เอาเสือมาผาดบา
เอาเสื้อมาพาดบ้าจับแทน
เออเออลูกป้านานะจับเทน
ป้าแดงนะเอาเสื้อพาดบ้าจับแทนอีแจ๋ว
เสียมา
เอออีแจ๋วละ
เลยอยู่เก่าเลย
มันมาพี่ลูก
จับไข่เสียมันก็จับก็ได้
เอาไปลูกป้าแดงนะเอาของอีแจ๋วลูกป้าแดง
เสือผ้าบ้านแล้วก็จับ
เอาลูกโกกมันก่อนบ้า
จ้าเอาแม่ก้อนแล้ววะ
เอาแม่ก่อนแม่นั่งมา
อยู่ในกระป๋องขาว
เอาไปให้เราบุ
ข้างนอกเลยมึง
มาลามากำเอาหนึ่ง
กระป๋องขาวขาว ป๋อง
ไปเอาไปให้เพื่อนบุ
จือเด้อเหลืองเหลือง
ปูมาเต็มเลยเว้ย
เอาเพื่อเต็ม
ปูนมีบ่
ปูนเอาเอากระบอกปูนมาเต็มแน่นอน มันมีตู้ห้อยไข่นี่
ไปเต็มเนี่ยเฮ้ย กูเฮ้ยซื้อได้กูหันยังกูไว้มากกว่าแล้วเลย
อันนั้นของแม่ อันนั้นของลูกชาย ลูกสาวจับแล้วแม่
อืม
นี่จับเอาไข่
จับไข่จับ
จับเอาไข่น้อยหนึ่งไป
จับไข่แล้วไม่ยืนให้เพิ่นเออ
เอออันนี้ของลูกสาวได้
ลูกสาวหลายอีนี่แหละ
อันนี้ของ
ของแม่
เออบอกแม่บอกของเม
ของแม่แต้มปูนน่ะ
อันนี้ของลูกชาย
ลูกชาย
อันนี้ของลูกสาวชื่อได้อยู่เต็มท้องเมนี่เนาะ
แต้มน้องแม่
ชื่อเรื่องมองไม่ได้ชื่อได้
เออคนยังไงจื้อเหอะ
ของลูกสาวสีขาวของลูกชายสีแดง
เพื่อเป็นเอ้ยเพื่อเป็นน้อง
อันลูกผู้ชายน่ะเป็นเอ้ยเป็นอ้ายผู้หญิงน่ะเป็นน้อง
อ้ายและสีแดงแดงน่ะน้องและสีขาวๆละไข่
แม่ก็เต็มของแม่ก็เต็ม
แล้วแค่ละพันนี้แล้วสายมาพ่อปานี่ขอเพนเดชผัดเก๋ มื่อนี้แล้วเดชให้กล้าทั้งมาแห่งแข็งได้เด้อมนโดย ให้กวาสาธุทอน บันนี้แล้วหวยปากเคียงให้น้ำเสียงเอาขวัญ มื่อนี้แล้วสามห้ากันนางน้ำขวัญเมืองดู ให้กว่าไปน้ำยิงเป็นไหนทัน ห้าละไหนมื่อนี้ไปน้ำขวัญให้ได้ไปสอกไส้ขวัญนั้นให้ตามมา มนเลย คนผู้นี้ตุนไว้ให้ลงยองเมืองดู โอ้ยมันนี่แล้วคนผู้นี้ตุนท้องให้ลงยังแค่ตุนน้ำให้งมตุกตุ่มไม้กันสวิงทำให้แกวงมือ ห้าละขึ้นตุนไม้สวิงขึ้นแกลง มือนี่แล้วหนหน้าหกให้ต่างเบิ่งดู มุนเลย โอ้ยข้าละมือนี้แล้วหนทางบากให้ควายเบิ่งดูทุกให้นำไปมุนนำตุนนำไปพาแล้วใด ห้าละในมือนี้ป้าเขียวพันสันกะซอยทาง มือนี้แล้วข้าละนักกะหาบอยากกระดึงสาธุ คนผู้นี้ตกหน้าไม่งม โอ้ยคนผู้นี้ตกตรงไม้ขั้นสลิงข้าไม่แกว่งขึ้นตรงไม้ดึงขึ้นดอกแก่ลงเบิ่งดู
ใบหนึ่ง
ห้าละคนผู้นี้บ่เป็นแขกทางไกล ห้าละคนผู้นี้บ่เป็นไทยทางอื่น เอาเบิ่งดู คนผู้นี้เมียเพิ่นนอนเปลงได้เพ่งเลย ห้าละพันนี้แล้วคนผู้นี้เมียแพงเพิ่นนอนหัวเบิ่งดู คนก็ว่าหักปันเต่งเพ่งปันไข่แล้วไร เมื่อนี้แล้วจังได้ต้มไก่ขาเต้าไก่ห่อนทนอมตุ้มทลาขวัญเอาเบิ่งดู ห้าละขวัญของคนผู้นี้เมื่อให้น้ำมองหาเบิ่งดู
โอ้ยยังแห้งหลาย
ห้าละขวัญของคนผู้นี้เมื่อหน้าน้ำห้องใส แค่ละขึ้นมาไม่ดึงถือดอกแก่ลงเบิ่งดู น้ำติดปอดดอกก็ย่อยมุนเลย
งามงาม
เอาเบิ่งดูน้ำติดห้อยกลางยางเบิ่งดูติดตามตุ่นตามตุ่นแค่ตำไรเบิ่งดูติดตามตุ่นน้ำคนอยู่บ่อถอย ตั้งแต่บัดนี้แล้วฟ้ามืดมืดเมียได้ปืนไปหาเบิ่งดู โอ้ยฝนตกลิ้นซ้ำซ้ำ เมียจะนำไปเว้านำไปตีกันเขาสำเภาเดียวเจียงหอยๆเบิ่งดูตีกันเขาเป็นสิ่งตอนเดียว ห้าละในมีฝนตกน้ำไปหาปีกปอกฟ้ามองน้ำไปหาขี้กลางเบิ่งดู ค่อยกะว่าควันลูกบ่อยเสีย เมื่อนี้แล้วควันผัวเมียบ่อยห่าง มาเหลว ให้มาจับไก่หอตุกตากันน้องเบิ่งดูควันเอ้ย เมื่อนี้แล้วแค่ละจับไก่ต้องตุกตากันมนโนดอุยปุยคือฝ่ายดีพุงเบิ่งดูเมียเจ้านั้นหักปัดจะหักที่ทอดเจ้านั้นเร็ว เมียเจ้าที่ทอดเจ้าเอาแล้วใบเอาเวนมาแย่งเสียวแสงเดือนดาวทรงเท่งกระบองไต สายจิตรับลงได้สายใจพันยังอยู่ เอาเบิ่งดู บัดนี้แล้วใส่นี่ไงมาแขวนเบิ่งดู มือนี่แล้วข้าเพลงเอ้ยใส่เน่ไหนมาห่อยาเลยล้มคือว่าเอาเสื้อขาแล้วอย่าไปเจอจนหนีเบิ่งดู มาเป็นลักคือไม้ขาวเบิ่งดู โอ้ยมาเป็นห้าวคือไม้แกน ค่อยกะว่าแน่นตึงลงท้องยาสุติงสาธุ หรือว่ามานำสร้างตัวลงง่าควายบ่ ห้าละไหนมือนี้หรือมานำสร้างตัวใหญ่งางวงสร้างบักบ่อย่าคู่เข้าเอาเจ้า ห้าละสร้างบักเบาอย่าคู่เข้าเอาควัน
เจ็บคน
ห้าละควันเจ้าเอ้ยมานำสร้างขี้ทั้งงามาเยิง โอ้ยมานำป่าขี้ทั้งเงียงมาเมื่อเกี้ยงเมื่อเสียงคู่สูงเบิงดูคำเพ่งเอ้ย ห้าละพันนี้แล้วควันว่าพ่อมควันตีนายายาง ควันตับมาอยู่ตาแดงสอดเบิงดู เอาดูขั้นละว่าบันนี้แล้วควันปอดมาอยู่ปอดแดงใส ห้าละควันหัวใจอยู่ในในท้องควันเจ้าเฮ้ยบัดนี้แล้วคันได้ยินเสียงห้อง โอ้ยเสียงเซ่อเซ่อไหนตา
ยับมาอยู่กับแม่นะแม่
มาเบิ่งดู โลกฟางฝ่าวรูปลาวคันตามา มาเบิ่งดูมาอยู่เฮือนยาแฝดเหล่พร้อมกระไดมุ่งหน้าเบิ่งดู โอ้ยมาอยู่เฮือนยาข้ามุงทีเบิ่งดูสังกะสีพร้อมเพดานบ่ได้ใส่กระตันตอน ภาคไม้ไผ่บ่ใส่เสี่ยวเป็นเกณฑ์ขายู ขันละมาน้ำเสือและผ้าแพร่ว่าเมียเจ้าเต็ง
ไอ้ไม่มา
มาเด้อ
มาอยู่กับแม่พี่
มาน้ำเสือและผ้าแพร่เป็นกะโลขี้มึง มาเข้าล่างเจ้าจะได้เป็นสาบ
มามาตั้งบ่บ่ เออ
เนี่ยเราคำเพลงเอ้ยมาเข้าคาบเจ้าจะได้เป็นคุยได้เนอะ มาว่าแล้วกินข้าวปีไห้ห้าเบิ่งดู ห้าละมาว่าแล้วเคี้ยวมาเพียข้าคืนมาได้ทองเป่า
รับหลาน
มาอยู่เฮือนไข่เข่าเบิ่งดูเพ่งเอ้ย โอ้ยมาอยู่เล่าไข่ของมนุษย์ของกันอยู่เบิ่งดู
เออสิได้ขายเขาเด้อ
ค่อยกะว่าพ่อจะเลี้ยวจำมันมันเบิ่งดู
เขากับใครเลือดตาแห้งแล้ว
โอ้ยจำมันมันสั้นขี้ไงมันเที่ยง ค่อยกะว่าลมสีหอยเอาไว้มาท้องยาสุกิงเบิ่งดู เพศปูหัวยาได้หนีไปป้า เมื่อนี้เราแค่ละเสื้อผัดบาเจ้าอย่าหนีไปไกลเบิ่งดูอันนี้ไข่เพิ่ง
ให้ลูกสาวลา
ของลูกสาวล่ะ
โอ้ยบันนี้แล้วข้าลูกกงแท่หน้าทั้งลูกหลาแท่โนเงาเบิ่งดูเพ่งเอ้ย มาเป็นส่วนคือก่อคา มาเด้อ
เออนั่นน่ะของลูกชายโกคน
สีแดงใช่
เฮ็ดอีหยัง
โอ้ยพันนี้แล้วมาเป็นปลาคือกล้วยกันในสวนเบิ่งดู มาว่าแล้วคอมีอ่อนซ้อน
ไปไปได้
แฮ่ละน้องรู้ซุ่มสุมาไว้คือเก่าเบิ่งดูรักษาความในเท่ารักษาเจ้าให้มันยืน มาจะมองคอยให้งาม โอ้ยคำแพงเอ๋ยมาจะเนี่ยไม่ได้ใส่ใจให้ของอยู่ในห้องหงกว้างให้อยู่ดีเบิ่งดู พร้อมกันแล้วมาได้มีอ่อนซ้อน น้องรู้ซุ่มสุมาไว้คือเก่า
เอาไป ไปยัง
เฮ้ยพัดลมกูมาเปิดให้เราเนี่ยวะ
เดี๋ยวปวดเดี๋ยว
ปวดเดี๋ยว
ท่านละบันนี้แล้วมาว่าแล้วรักษาความพร้อมกันทำรักษาเจ้าให้มันยืนเอาเบิ่งดู มาอยู่น้ำลูกกบจะแทนหนาเบิ่งดู เมื่อนี้แล้วมาอยู่น้ำลูกล่าแทนหง เบิ่งดูผู้ตั้งน้ำใส่หัวจะเลี้ยวเพ่งหน่อย โอ้ยมาบูดูคนขั้วเข้าใจลางแค่ของสร้างสุดเจ้าดอกใส่หง ค่อยกว่ามาเป็นส่วนคือกอคาเบิ่งดู เมื่อนี้แล้วมาเป็นป้าคือกล้วยในสวนเบิ่งดู คำเพลงเอ้ย
น่ะ
อันนี้
ค่อยกว่ามาว่าแล้วไปอ่อนซ้อน
ลูกชายบอกความเอาหายตั้งหัวโลด
โอ้ยบันนี้แล้วน้องลุงซุ่มซุ่มหาไว้คือการรักษาความในเจ้ารักษาเจ้าให้มันยืน
จะอยู่แล้วลูกใต้เพิ่นเด้อ เบิ่งแน่น่ะ
ค่อยกว่าเลี้ยงลูกกบบ่ได้รอดตาผา แค่ละมื้อนี้เราเลี้ยงลูกหลานจะได้รอดตากวได้เนอะ คำเพลงเอ้ย
เจ้าเห็นเมียบอกมันมา
โอ้ยมาบ่ดูสูงสวยน้อยเพียงพอเพียงเมเบิ่งดูแค่เดือนมือเจ้าอย่าขี่มาซ้ำมื้อนี้แล้วเดือนน้ำเจ้าอย่าขี่มาบ่ายสวยพ่อง่ายขี่มาเวิร์นห้องอยากเอินน้ำสูงให้ตามา
ลูกสาวเพิ่นน่ะ
มาหัวแล้วค่อยกะว่ามาเป็นเล็กดวงกาเบิ่งดู โอ้ยมาเป็นผ้าดวงคม เบิ่งดู ค่อยกะว่ามาจะโมให้งาม โอ้ยจับแล้วย่าไม่ได้ใส่ใจให้ของอยู่ในห้องหกกว้างให้อยู่ดีเบิ่งดู ให้มาสีเสลี่ยมเทียมจัดสิมาคำสีเสลี่ยมเทียมแก้วหน่วยมานี่ ตั้งแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปหน้าคำแพงเอ้ยลูกเจ้านั่นกะยังหักปานเต็ง
อืม
แนวไหนแล้วลูกเจ้านั่นกะยังแพงปานไข่ ตั้งแต่ตรงไก่ขาเท้าไก่ห้อนขนมตุ้มตลาดขวัญ
น่ะ ความหงาย
มาว่าแล้วตีกันเขาสำเภาเดียวเก่งหอยหอยเบิ่งดูตีกันเขาเป็นสิ้นตอน
เออ
มาเลยเฮ้ยอยู่เบิด
เดียว แพ้ละมาว่าแล้วมีหนอนซ้อนน้องลุงซุ่มซุ่มมาไว้คือเก่าเบิ่งดูรักษาก่อนในเท่ารักษาเจ้าให้มันยืน
โอ้เถียงขนาดนอนอยู่น้ำเมียนเนาะ
อันนี้นะไข่เพอ
ใครลูกชาย
เขาลูกชาย
ยังมีได้เด้อ
อืม
ได้ลูกสาวครับเม
ได้ลูกสาวกับแม่
อืม ยังมีได้
อันนั้นก็คืออันนั้น
อืม
คือเหยียดขี้นิ่งแต่จ้ะ
อันนี้ลาเพื่อลูก
ของเงินแม่น่ะ
เม
เออเม
ของแม่มัน
เอาผ้ามาห่อ
อ๋ออยู่ที่เดียวมาตีมันละมาพระแพร่น่ะ
อยู่น้ำเมียนะ
แม่มัน
สองคนนี้
เออ
ลูกสาวกับลูก
แม่มัน
ลูกสาวกับแม่
มาได้แม่
พามาฮับเด้อ
เออ ลูกสาวไม่อยู่กับยายแดงยังมาฮับ
เออผู้เทนนะ
เออ
อ๋อ ตัวสมัครได้หลาย
ไป
เอาได้ลูกสาวจับดีๆได้ จะพา พอลุ่มได้
มันก็แม่
วันอยู่ใส่เฮ้ยมาเลยเด้อ
เออ ข้าวใครก่อน
คนมาหัวใจ
คนงามเด้อลูกสาว
ลูกสาวนะ
ลูกสาวเรางามเว้ย
เอามา โอ้ยหนาวจังเลยอามาอย่ามาเอาพระเทพมาพี่เฮ้ย
ไปนะ
เปิดพัดลมเปิดพัดลมมาเพิ่นในนั่งเลยบัดนี้
เจ้าหนาวแห้งบ่ ข้าวเนี้ยสั้นไหน
เสื้อระบบเงินคำกับเกลนะ
เอาดิเบิดกระเป๋า
เวทซอยมีบ่ผู้ลึกคดียืมนี่
เวนใส่ซอยมีบ่อีเบเอามาทอดน้ำมันแขนซะก่อน
เอาเบเอ้ย
เอาเวนซะ
อ๋อ ตัว ได้ซอยพนัก สิบบาทสามบาทกู
นี่
เอามาใส่ซอยนะ
เอาคุณน่ะ ผ้าก็
เอานี่นะผ้ากัน
ผ้าก็เล่นห้องกู
ใกล้สิเลยเสื้อระบอ
เสื้อเรียบร้อยแล้วจ้าใส่ถุงเรียบร้อยแล้วจ้าใส่แล้วค่ะ
เอามาฮับเด้อแม่กับ
แม่
ลูกสาวนะ
ลูกสาวเอออีเดแม่กับลูกสาวนั่งวัดป้อเทงกันทะเลาะอยู่นี่ สมมุติว่าวันนี้ได้เด็กเป็นลูกสาว
เออไปแม่ไปเอาแล้วอ่ะ
ผ้าหับอยู่
เอาพี่ได้
เอาผ้าข้าวเนี้ยไปก้อนเด้อ
พี่นางพาแม่อยู่เลย
เนี่ยหนัง